คลิปนี้เป็นคลิปของหญิงสาวมาปรึกษาเรื่องจัดฟันเธอมีปัญหาเรื่องขากรรไกรล่างยื่น ถ้าเราคุยในเชิงของการทำงานจัดฟันก็ต้องบอกว่านี่คือ class ทรี skeletal ซึ่งปัญหาหลายครั้งเนี่ยสิ่งที่จะต้องประเมิน หนึ่ง จะเป็นจัดฟันอย่างเดียว หรือจัดฟันแล้วต้องผ่าตัด อย่างที่คนไข้เล่าให้ฟัง เคสนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยสามารถที่จะจัดฟันโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดได้ แต่อยากมีมุมมองเปิดให้กับผู้ที่จะวางแผนในอนาคตต่อไปว่า หนึ่ง เราต้องเช็คให้แน่ใจก่อนนะครับ ข้อแรกความตั้งใจหรือความต้องการของคนไข้ ถ้าเรามองใน facial symmetry ใบหน้าสองข้างไม่เท่ากันมากจนเกินไปไหม รูปหน้าในส่วนของ upper facial height middle facial height lower facial height มีสัดส่วนที่ดูแล้วก็ดูกลมกลืน แล้วรู้สึกว่าสามารถที่จะจัดฟันอย่างเดียวได้ แล้วคนไข้ก็ต้องการอย่างนั้น ในขณะเดียวกันลักษณะของโครงสร้างของใบหน้าในส่วนของ chin ไม่โด่งไม่ยาวจนเกินไป คราวนี้ถ้าเกิดเรามองเริ่มต้นจากรูปใบหน้าและความต้องการของคนไข้มองดูว่าน่าจะสามารถทำงานจัดฟันเพื่อแก้ไขปัญหาฟันล่างหรือขากรรไกรล่างยื่นได้ เราย้อนไปดูที่การสบฟันครับ มี key ให้อยู่ สองถึงสาม จุดครับ จุดแรกเลย หนึ่ง เราจะดูตำแหน่งการสบฟัน เราดูซิว่าในลักษณะการสบฟันใน centric occlusion เนี่ยการสบเนี่ยตำแหน่ง canine class ทรี เลยฟัน หนึ่ง ซี่ของ premolar หรือเปล่า ปกติถ้าอยู่ในวิสัยที่ canine class ทรี ไปสบอยู่ระหว่าง contact ระหว่างซี่ สี่ กับซี่ ห้า อันนี้สู้ไหว แต่ขณะเดียวกันเราต้องดู functional analysis ด้วยครับว่าเวลาคนไข้มีการเคลื่อนที่ของขากรรไกรล่าง อ้าปากหุบปาก ถ้าตัวอย่างของ pseudo class ทรี จะเป็นตัวอย่างที่ชัดขึ้นก็คือ มีลักษณะของการที่อ้าปาก พออ้าปากในขณะที่จะหุบปากเข้าหาในตำแหน่ง initial contact เป็น ซี อาร์ แล้ว shift เข้าหา ซี โอ เนี่ยมีลักษณะของการยื่นออกมากน้อยแค่ไหน หรือเป็นลักษณะของ straight biting ธรรมดา ลักษณะตัวพวกนี้จะช่วยให้เราประเมินถึงความ severity ของ skeletal class ทรี ได้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกันเคสที่เอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ เป็นเคสที่เราสู้ไหวด้วยงานจัดฟัน เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของเทคนิคส่วนตัว prefer ที่จะใช้ self ligating bracket ครับ เพราะ friction ต่ำ การที่ friction ต่ำเพราะไม่มี O-ring หรือ ligature tie มาผูกทำให้เราสามารถใช้เทคนิคในการที่ level and align ติดลักษณะของ resin binding หรือเป็น bite turbo เพื่อ raise bite ขึ้นที่ตำแหน่งด้าน lingual ของฟันหน้าล่าง แล้วฟันหลังไม่สบกัน พอฟันหลังไม่สบกันเราสามารถใช้ elastic ครับ เกี่ยวในลักษณะจากฟันแถวซี่ สี่ หรือซี่ ห้า เข้าไปหาแถวซี่ ห้า หรือซี่ หก เป็นลักษณะของเวกเตอร์ที่เขาเรียกว่าเป็น short early vertical elastic อาจจะออกเป็น prone to be class ทรี vector นิด ๆ แต่เน้นให้เป็นแนวดิ่งมากที่สุดด้วยเหตุผลว่าเราต้องการ force ในเชิงของ extrusion มากกว่า anterior posterior vector หลังจากเรา level and align สิ่งที่ได้จากการที่ใช้ elastic คือ หนึ่ง เราจะได้ backward rotation ของขากรรไกรล่างทำให้ stability ของ skeletal class ทรี ดีขึ้น ใกล้เคียงกับ class หนึ่ง มากขึ้น ขณะเดียวกันครับ ลักษณะของ overjet ติดลบก็จะดีขึ้น ในขณะเดียวกันเราจะเริ่มประเมินที่ว่าตำแหน่ง canine ยังอยู่ที่ตรงไหน บางครั้งก็อาจจะยังอยู่ที่เดิม หรือบางครั้งอาจจะมีตำแหน่ง canine class ทรี น้อยลง เมื่อตั้งหลักได้เราเริ่มต้นครับที่จะวางแผนถอนฟัน ซี่ที่ถอนฟันแล้วแต่ตำแหน่งการสบฟันหลังจาก level and align ครับ ในเคสนี้เราเลือกถอนซี่สี่แล้วเราก็หวังว่าจะให้มีการสบฟันโดยวางแผนเป็น Group B Anchorage เพราะฉะนั้นเมื่อวางแผนเป็น Group B Anchorage เราก็ใช้ posterior ที่ที่เหลือ ห้า หก เจ็ด เป็นตัวช่วยดึง ส่วนตัว prefer ที่จะใช้ Nickel Titanium Closed Coil Spring ด้วยเหตุผลว่ามันเป็นเครื่องมือที่ส่งแรงแบบ light and continuous force ขณะเดียวกันที่กลุ่มฟันหน้าล่างเราไม่ใส่แรงโดยตรงที่ bracket เลย เพราะมันไกลจาก center of resistance ของกลุ่มฟันหน้า หก ซี่มากเกินไป ซึ่งถ้าใส่แรงที่ตรงนั้นจะส่งผลให้ฟันมี lingual tipping เป็น over tipping มากเกินไป หรือบางครั้งถ้าใส่แรงมากเกินงาม ลวดเส้นเล็กไป อาจจะเกิด lingual tipping ในเชิงเป็น uncontrolled tipping ซึ่งส่งผลให้ crown ดูเหมือนทิ่มเข้าใน แต่ root เนี่ยทิ่มออก labial ซึ่งอาจจะเกิด perforation ได้ง่าย หลังจาก set up ทั้งหมด ดึงแล้วฟันเข้ามาเก็บเป็น over overjet เป็น positive เราก็ทำ finishing ครับ ปัจจุบันเรื่องของ finishing สามารถใช้ในกรณีของ high torque prescription เข้ามาช่วยเพื่อที่จะตั้ง angulation ของฟันหน้าบนล่างให้สวยงามขึ้นได้ อันนี้คงเป็น tip and trick เล็กๆครับ ที่จะทำให้งานที่ดูเหมือนว่ายาก แล้วกลับกลายเป็นทำงานแก้ไขด้วยงานจัดฟันธรรมดาได้